สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรอุดรออนทัวร์นะคะ วันนี้ดิฉันนางสาวทิพวรรณหอมนานนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ จะพาทุกท่านมารู้จักกับ Young Smart Farmer ของอำเภอทุ่งฝนนะคะ ซึ่งมีองค์ความรู้ในเรื่องของการทำน้ำหมักจุลินทรีย์นะคะ ดังจะเห็นได้จากเหล่านี้นะคะ ถังต่างๆเหล่านี้มีไว้เพื่ออะไร เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผม วิทยาวิเชียรเครือนะครับ เป็น Young Smart Young Smart Farmer ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แต่ก่อนก็เคยทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ แต่หลังจากนั้น ก็รุ่มๆดอนๆนะครับ คืออยากจะมาใช้ชีวิตแบบพอเพียงในบ้านเกิดนะครับ จึงได้เงินมาก้อนหนึ่งนะครับ ก็เลยอยากจะมาทำเกษตร ที่มีความปลอดภัยแต่ ต่อผู้บริโภคนะครับ จึงหันมาทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ซึ่งแต่ก่อนก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าทำยังไงเป็นยังไงก็ต้องศึกษานะครับ ศึกษามาทำจนถึงปัจจุบันได้สามปีนะครับ และมีการ เรียนรู้การทำน้ำหมักต่างๆนะครับ และก็ได้ปลูกผักในหลายชนิดนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกผัก ประเภท ตระกูลสลัดนะครับ และตอนนี้กำลังจะมุ่งสแลนนะครับ เพื่อให้ได้ ปลูกผักควบคุม อุณหภูมิและควบคุมแสงนะครับ เผื่อฤดูร้อนเนี่ยเราจะได้ปลูกผัก ที่ คนอื่น ที่เขายังทำกันไม่ได้นะครับ ช่วง ก็เป็นการทดลองปลูก นะครับ ช่วงนี้ก็จะต้องดูกันไปต่อไปนะครับผม ไอ้นี่ เป็นสระ ที่ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรเก้านะครับ พระราชทานโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ จึงได้เกิดบ่อน้ำนี้ขึ้นนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับ โดยพ่อเข้าโครงการนะครับ ถ้าไม่ได้บ่อนี้สวนเราก็คงไม่เกิดนะครับ เพราะน้ำใช้ทั้งปีนะครับผม ครับตรงนี้ในส่วนของทางสวนของเรานะครับ ปุ๋ยที่เราใช้เนี่ย สวนของเราเป็นสวนที่ปลูกผักอินทรีย์อยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ การที่เราจะทำ ผักอินทรีย์เนี่ย มันก็ต้อง ตอบโจทย์ได้หลาย ๆ อย่างนะครับหนึ่งความสะดวกสบาย สองและประสิทธิภาพ ของปุ๋ยนะครับ มันจะเป็น มันจะเป็นคำถามที่ทำให้ คนปลูกผักหลาย ๆ ท่านนะ คิดนะครับว่าจะทำยังไงถึงจะสะดวกสบายถึงจะได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับ ทีนี้แต่ก่อนเดิมทีก่อนจะเป็นน้ำหมักไอ้มูลสัตว์เนี่ย ช่วงสามปีก่อนนะครับ มันจะมี ไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่ก่อนนะครับกำลังบูมมากเลยช่วงสามปีขึ้นหลังนะครับ ผมก็ทำนะครับ ที่เอาใส่ใส่ไข่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ไปตากแดด ผมตากแดดอยู่ประมาณสามเดือน มันก็ไม่มีสีอะไรนะครับ สีแดงก็ไม่เกิดไม่มีอะไร ทีนี้ก็ต้องไปศึกษาค้นคว้าดูอีก ทีนี้ผมเลยก็เลย ได้เติมไอ้มูล หมูน้ำขี้หมูนะครับ หมักลงไปหน่อยหนึ่ง ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ น้ำจะเป็นขวดสีแดงขึ้นมาทันทีเลย ทีนี้ก็เลยถึงบางอ้อนะอ๋อ ไอจุลินทรีย์เนี่ย ในมูลสัตว์มันก็มีในที่ไหนมันก็มี แล้วทีเนี้ย เราเราจะเอาไปน้ำเปล่าทำไม แล้วทำไมต้องเราทำไมไม่เอามูลสัตว์มาหมักไปเลย ในนั้นมันก็มี ทีนี้ผมก็เลย เอามูลสัตว์นะครับ เริ่มแรกทีก็เอามูลหมูมาหมัก ในน้ำ ทีนี้หมักเริ่มแรกเนี่ย ตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันไม่เยอะ มันก็เลยต้องมีกลิ่น กลิ่นจะแรงมากจะอยู่ไม่ได้เลยครับ ทีนี้ครั้งแรกมันมีกลิ่น แต่หลังจากที่จุลินทรีย์มันขยายตัวเต็มที่แล้วนะครับ ไอความเหม็นเน่าอะไรมันจะหายไปหมดนะครับ ทีนี้เราจะได้จุลินทรีย์ที่ เยอะมหาศาลเลยครับทีนี้ ทีนี้พอเราได้จุลินทรีย์ที่ เริ่มแรกนะก็ทำแค่สิบลิตรยี่สิบลิตรนะครับ ทีนี้ จุลินทรีย์เรามากแล้วเรามาทำทีละทีละสองร้อยลิตรเลยนะครับ ถ้าจุลินทรีย์เยอะๆเนี่ย มูลหมูเอาลงไปเนี่ย ประมาณ ครึ่งกระสอบเนี่ย มันจะไม่มีกลิ่นแล้วครับ เพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ย มันจะควบคุมกลิ่น มันจะกิน มันจะ กินก๊าซไข่เน่านะครับ ของเสียที่เป็นของเสียมันจะควบคุมทั้งหมด จะยืนอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีกลิ่นนะครับ ขอแค่จุลินทรีย์ของเราเนี่ย มันเยอะ มันสามารถควบคุมได้นะครับ วิธีการใส่ของเราก็นี่แหละครับ ใส่ในกระ ถังสีเขียวนะครับ สีเขียวนะ ทีนี้ หมักไม่นานแค่ไหนนะครับ ก็หมัก จนกว่าที่ฟองมันจะเกิดฟอง ฟองขึ้นมาบุบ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 ขึ้นมานะครับ มันจะทำการ ชนช่วงนี้มันจะทำการ ย่อยสลายของเสียและ ย่อยมันจะได้ ธาตุอาหารนะครับ แล้วจะได้กรดอะมิโน ที่มาจากจุลินทรีย์นะครับ ในเซลล์ของจุลินทรีย์นะครับ ทีเนี้ยการหมักของเราเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมก็เคยหมักพวกรกหมู พวกปลาพวกหอยเชอรี่ เราจะใช้กากน้ำตาลในการหมักนะครับ แต่ทีเนี้ย เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วอ่ะ จุลินทรีย์ตัวเนี้ย ประสิทธิภาพของมันความสามารถของมันเนี่ย มันย่อยสลายโปรตีน ได้เก่งมากนะครับ ทีเนี้ย ไอโปรตีนมันอยู่ตรงไหนล่ะ โปรตีนก็คือพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรพวกรกหมูอะไรเนี่ย เอ๊ะ แล้วย่อยโปรตีนมันจะได้อะไรมันจะได้กรดอะมิโนนะครับ ที่เขามาขายว่าพวก พวกอาหารพวก อะมิโนโปรตีนพืชอะไรต่างๆนะที่เขามาจำหน่าย มันก็ มันก็ไม่แตกต่างกันนะครับขอให้เราทำให้มันถูกต้องทำให้มันได้ ไอเนี่ยทีนี้ ผมเลยพวกมีไก่มีอะไรตายแหละพวกปลาตายพวกนั่นนะ คือมาใส่ในนี้มันจะไม่มีกลิ่นนะครับ คือไม่ต้องใช้กากน้ำตาลขอแค่น้ำ กับจุลินทรีย์ที่ เยอะพอสมควรนะความเข้มข้นของจุลินทรีย์ที่เยอะ แล้วมันจะได้ มันจะได้กรดอะมิโนแล้วก็พวกแร่ธาตุอาหารต่างๆนะครับใช้แค่ตัวเนี้ยไปผสมน้ำก็ลด พวกโรคอะไรมันจะไม่ค่อยมีเพราะจุลินทรีย์ตัวเนี้ย จะควบคุมโรค พืช ควบคุมพื้นที่ในดินนะครับจะเพื่อควบคุมพื้นที่ในดินที่ ไอ้พวกจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อโรคที่เป็นปฏิปักษ์ต่างๆต่อพืชเนี่ย มันจะอยู่ไม่ได้นะครับ ทีนี้ ในเซลล์ของจุลินทรีย์ตัวเนี้ย ในทางวิชาการที่เขาวิเคราะห์มาแล้วมันจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อพืชเนี่ยหลายชนิด พวกวิตามินพวกเกลือแร่พวกกรดอะมิโนที่สำคัญที่จะไปสร้างโปรตีนเนี่ย ของพืชเนี่ย ที่พืชนำไปใช้ได้เนี่ย มันอยู่ในนี้ แต่ถ้าจะเราเราจะทำยังไงเนี่ยให้มันได้เอาออกมาเนี่ยเพื่อได้ใช้เนี่ย คือเราเราต้องหาในจำนวนที่มากอยู่แล้วก็มาผสมน้ำ แล้วก็หมักไว้แล้วให้อาหารมัน ไอตัวเนี้ยจุลินทรีย์มันตายลงมันตายลงจะเป็นอาหารมันก็จะกินกันเอง ไอตัวนี้ก็จะมีพวกจุลินพวกจุลินทรีย์ที่เยอะมากๆเลยนะที่ผมหมักไว้เนี่ย ไอตัวนี้ผสมน้ำฉีดเลยจะเป็นกรดอะมิโน โปรตีน นี่ครับโปรตีนพืช ไอตัวเนี้ย ทำมาจากจุลินทรีย์นะล้วนๆนะครับเนี่ยไอตัวเนี้ย ส่วนไอตัวเนี้ยที่ให้ดูเนี่ย อ๋อ รู้ได้ไงว่าเป็นจุลินทรีย์นะครับถ้ามีคน เผื่อมีใครสงสัยนะครับรู้ไงว่าเป็นจุลินทรีย์ ผมก็เอาตัวนี้แหละ ไปขยายขยายใส่ขยายใส่ไข่ โดยที่ไม่มีจุลินทรีย์ตัวอื่นปนนะครับขยายใส่ไข่แค่อาทิตย์เดียวมันก็เต็มนะครับนี่ ขนาดทำให้มันแห้งไปตากแดดเอามาขยายมันก็ยังยังไม่ตายนะถึงมันแห้งเป็นผงมันก็ไม่ตายนะครับ สามารถที่ไปขยายต่อได้นะครับจุลินทรีย์ตัวนี้ ที่จริงใน YouTube เนี่ยก็มีคน ทำขายอยู่แต่เขาไม่รู้วิธีการกระเทาะ ไอเนี้ยจุลินทรีย์ออกมาบางคนก็ไปใส่ทิชชู่มั่ง เอาเทใส่ทิชชู่ให้มันแห้งแล้วส่งจำหน่ายเพื่อจะได้เป็นจุลินทรีย์ผง บางคนก็ไปอะไรใส่ข้าวใส่อะไรเนี่ยไป เขาไม่รู้นะ แต่ที่จริงผมรู้แล้วตั้งแต่ปีสองปีแล้วแต่ไม่ได้เปิดเผยที่ไหนนะ ถ้าใส่ ถ้าละลายใส่น้ำแล้วจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยจุลินทรีย์ สีแดงเนี่ย ไอตัวนี้นะครับที่มันละลายใส่น้ำเนี่ยตัวนี้เลยนะครับ แต่ ถ้าถ้าเราได้จุลินทรีย์นี้แล้ว อย่าให้มันไปโดนแดด ยิ่งไม่สัมผัสอากาศยิ่งไม่โดนแดดยิ่งดีนะครับ เพราะว่า ไอจุลินทรีย์เนี่ย มันจะไปสังเคราะห์ มันจะใช้แสงในการสังเคราะห์ นะครับตึงไนโตรเจนจากอากาศ ให้มาเป็นเซลล์นะครับ เมื่อตึงอากาศมาเป็นเซลล์แล้ว มันจะกลายเป็นแอมโมเนียนะครับตึงแอมโมเนียในอากาศมันจะกลายเป็นแอมโมเนีย และเรารู้ไงว่าเป็นแอมโมเนีย ไอ้ตัวนี้ตากแดดไว้หลายวันมันจะมีพวกแพลงก์ตอนพืช แล้วก็มีแบคทีเรียมีอะไรเนี่ย เราจะทำการวัดอันนี้เครื่องวัดค่า อี ซี นะครับ วัดค่า พี เอช ในน้ำ ที่ไฮโดรโปนิกที่เขาทำกันนะ ที่เขาซื้อกันมาใช้เนี่ย ค่าที่เราถ้าเราวัดเนี่ย ไอเนี่ยค่า พี เอช จะอยู่ที่เก้า นี่ดู เก้าจุดหนึ่งหก แสดงว่า มันเป็นเบส มีความเป็นด่างสูงมากคือ เอาไปใช้อะไรนี่พืช ถ้าไม่ตายก็ไม่โตนะครับเนี่ย ก็มาจากนี่นะจุลินทรีย์นะครับที่เราใช้นะไอ เอาใส่น้ำแล้วก็ตากแดดไว้นะครับมัน พวกจุลินทรีย์พวกแบคทีเรียอะไรพวกนี้มันจะตึงไนโตรเจนจากอากาศในเนี้ยไนโตรเจนจะสูงมากแต่พืชทำให้ใช้ไม่ได้ มันต้องผ่านกระบวนการ ที่เขาเรียกว่า nitrification คือต้อง เอาจุลินทรีย์ไปกระเทาะมันออกมาให้มันเป็นไนไตรท์เปลี่ยนไนไตรท์เป็นไนเตรต ไนเตรตเนี่ยเพื่อจะไปใช้ได้ นะครับ คือ ในระบบการอะควาโปนิกที่เขาเลี้ยงปลาด้วยแล้วก็ปลูกผัก ด้วยผสมผสานกัน เขาจะได้แอมโมเนียค่าแอมโมเนียตัวนี้มาแล้วเขาจะเปลี่ยนค่าแอมโมเนีย จากในแอมโมเนียเป็นไนไตรท์ เปลี่ยนไนไตรท์เป็นไนเตรตทีนี้ไนเตรตเพื่อไปใช้ได้ ทีนี้พืชก็หมุนวนมาที่เลี้ยงปลาอีกทีหนึ่งจะเป็นการวน แต่ถ้าใครที่ศึกษาในตัวเนี้ย ถ้าจะทำไฮโดรโปนิกอินทรีย์เนี่ย ไฮโดรโปนิกอินทรีย์เนี่ย เราไม่ต้องการไม่ต้องเลี้ยงปลาก็ได้ ขอเราแค่ การตรึงไนโตรเจนออกมาในอากาศ ทำไงเราจะเปลี่ยนไนไตรท์เป็นไนเตรตให้ผักไฮโดรโปนิกของเรา ได้กินได้นะครับมันมีวิธีการอยู่นะครับ ก็ใช้จุลินทรีย์มีจุลินทรีย์ผมก็เคยทำมาแล้วแล้วก็ ย่อยสลายมาแล้วด้วย แต่ต้องเป็นคราวหน้ายังไม่บอกอธิบายนะครับ เพราะถ้ารู้ในสูตรเนี่ยต่อไปไฮโดรโปนิกของเราเนี่ย จะเป็นไฮโดรโปนิก
สาม
ไอ้น้ำหมักนะครับที่เราถ้าเราหมักแล้ว ถ้ามันเป็นแล้วนะครับ แต่เรายังยังไม่อยากไปใช้นะครับมันยังไม่ได้ใช้อย่างเงี้ย เราหาอะไรมาปิดก็ได้หรือจะเป็นโฟมนะครับมาปิดถังไว้นะครับ หรือตั้งแต่เริ่มหมักเริ่มมาปิดไว้เลยนะครับมันก็จะหมักของมันนะ เราปิดไว้นี่เพื่ออะไรนะครับ เพื่อไม่ให้จุลินทรีย์มัน สังเคราะห์แสง ตรึงไนโตรเจนในอากาศ ลงมาไว้ที่เซลล์นะครับน้ำมันจะเขียว เมื่อน้ำเขียวเนี่ยค่าเป็นเบสเนี่ยมันจะสูงมันจะกลายเป็นแอมโมเนียนะครับพืชนำไปใช้ไม่ได้นะครับมันต้องผ่านกระบวนการย่อยสลาย ก่อนด้วยจุลินทรีย์นะครับ ถึงต้องปิดไว้นะครับถ้าใครไปตากแดดไว้เงี้ยน้ำเขียวนะครับไปรดผักไม่ตายก็ เหลืองนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่า บางที คนไปเอาเอาหมักไว้ไปตากแดดว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเงี้ย ไม่ได้นะครับมันต้องไปปิดไว้นะครับไม่ให้โดนแสงเลย สำหรับแรงบันดาลใจนะครับของผมนะครับ การที่จะปลูก การที่ผม ทำผักปลอดสาร ปลูกผักอินทรีย์เนี่ย แรงบันดาลใจมาจากในหลวงนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ คืออยากจะทำความดีเพื่อพ่อนะครับ เพื่อ ให้พ่อได้รู้ว่า เกษตรกรผู้นี้นะครับ เพื่ออยากจะทำผักให้มันปลอดภัยเพื่อบริโภคเพื่อประชาชนของพ่อหลวงของเราได้บริโภคผักได้มีคุณภาพ และก็ คติของผมเนี่ย คือ ไม่ต้องกลัวที่จะก้าวหาสิ่งใหม่ๆ เข้ามา เพื่อเป็น แรงผลักดันในการทำงานต่อไปให้มีความท้าทาย มากยิ่งยิ่งมีความท้าทายยิ่งสนุกการทำงานจะยิ่งสนุก หาสิ่งดีๆสิ่งดีๆใหม่ๆให้กับตัวเองและก็พวกผู้อื่นนะครับผม
าม
ไอช่องทางการจำหน่ายทางผักของเรานะครับ จะมีจำหน่ายที่หน้าตลาด ทุกทุกเช้านะครับ ตลาดสดนะครับแล้วก็จะมีที่ตลาดนัดวันศุกร์ นะครับ และ ทางสำนักงานเกษตรทุ่งฝนนะครับ ท่านก็ได้อนุเคราะห์สถานที่ในการ จัดจำหน่ายนะครับให้เป็นสถานที่ที่ จำหน่ายผักปลอดสารนะครับมีที่หนึ่งที่หน้าโรงพยาบาลนะครับ ที่หน้าโรงพยาบาล
ค่ะ วันนี้ทุกท่านก็ได้มารู้จักกับ Young Smart Farmer ของอำเภอทุ่งฝนกันแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจผักอินทรีย์หรือว่าน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถติดต่อสอบถามหรือติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ